ผู้หญิงกับเรื่องความสวยงามเป็นของที่อยู่คู่กันเสมอมา และคุณผู้หญิงทุกคนก็ล้วนแต่สรรหาวิธีที่จะดูแลเรื่องความสวยความงามของแต่ละคนต่างกันออกไป แต่ถ้าคุณผู้หญิงไม่อยากยุ่งยากและมากวิธี วันนี้ลองเดินเข้ามาที่ ศูนย์ผิวพรรณและความงามกรุงเทพราชาวดี ซึ่งให้บริการรักษาและดูแลผู้ที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณและความงามแบบครบวงจร ภายในสถานที่สวยงามและเป็นสัดส่วน ให้บริการแบบ One Stop Service โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และเครื่องมือพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย แบ่งการบริการได้ดังนี้ ลำแสงพิเศษ ไอ พี แอล Intense Pulse Light คลื่นแสงธรรมชาติที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิว ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเลือนจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ฟื้นฟูสภาพผิวจากริ้วรอย ช่วยผิวขาวใสดูอ่อนวัย คาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์ เลเซอร์ที่ได้รับการยอมรับในด้านประสิทธิภาพของการรักษาและความปลอดภัย ใช้ในการรักษา กระเนื้อ ติ่งเนื้อ ไฝ หูด ตาปลา ขี้แมลงวัน สิวหิน ต่อมไขมันโต ลบรอยสักบางชนิด ซีสต์ของไขมัน ไมโครเดอร์มาบราชัน เป็นการผลัดผิวหรือการกรอผิวหน้า เพื่อขัดผิวหนังเก่าและหนังกำพร้าส่วนบนให้หลุดออกไป โดยใช้ผลคริสตัลเกล็ดอัญมณีในการขัดกรอผิว หลังจากนั้นผิวหนังจะมีการสร้างเซลล์ขึ้นใหม่เพื่อมาทดแทนผิวของคุณให้สวยสดใสยิ่งขึ้น โฟโนโฟริซิส การใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการช่วยผลักดันตัวยา วิตามินเข้าสู่ผิวหน้าชั้นลึกได้โดยตรงอย่างมีประสิทธิภาพ รักษารอยแดงจากสิว ริ้วรอย และรอยหมองคล้ำได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวหน้านุ่มเนียน สดใส ดูอ่อนกว่าวัย เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง ผิวหน้าบอบบางแพ้ง่าย ช่วยปรับสภาพผิวให้แข็งแรง ไอออนโตโฟเรซิส เป็นการใช้พลังงานกระแสไฟฟ้าง่ายๆ ช่วยผลักยา วิตามินเข้าสู่ผิวหนัง ทำให้ตัวยาซึมเข้าผิวได้ดีและเห็นผลได้ดี เห็นผลเร็วกว่าการทายาทั่วไป ช่วยในการรักษารอยแผลเป็นจากสิว ลดรอยดำจากแผลทั่วไป ลดรอยดำหลังทำเลเซอร์ รักษากระ ฝ้า ทำให้ผิวหน้าขาวใสนุ่มเนียน เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวหน้ามัน โบท็อกซ์ เป็นสารโปรตีนบริสุทธิ์ มีประสิทธิภาพในการคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวพรรณ รักษารอยเหี่ยวย่นที่เกิดจากการแสดงสีหน้า การแสดงอารมณ์ และแก้ไขความบกพร่องของรูปหน้า รอยย่นบริเวณตีนกา หัวคิ้ว หน้าผาก ใต้ตา คาง ลำคอ ยกกระชับใบหน้า ช่วยให้ผิวหน้าตึงไม่หย่อนคล้อย รูขุมขนเล็กลง ลดความมันบนใบหน้า ระงับเหงื่อใต้วงแขน Radio Frequency Tightening ยกกระชับใบหน้า ลดริ้วรอยแห่งวัย การใช้พลังงานจากคลื่นวิทยุที่มีความถี่เหมาะสม ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง และทำให้กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อชั้นบางๆ ที่อยู่ใต้ผิวหนังเกิดการหดตัว ผิวหนังบริเวณนั้นจึงยกกระชับในทันที มีความปลอดภัยสูง สามารถเห็นผลภายหลังการรักษาในครั้งแรก ควรทำติดต่อกัน สามถึงห้า ครั้ง ห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ แยกเลเซอร์ เลเซอร์กำจัดเม็ดสี แก้ปัญหาผิวหน้าโดยไม่ทำลายผิวชั้นบน รักษาฝ้าลึก กระลึก ปานดำ ลบรอยสัก กระชับรูขุมขนด้วยผงถ่านชนิดพิเศษ โดยการป้ายผงถ่านบริเวณที่รูขุมขนกว้าง เช่น แก้ม จมูก คาง หน้าผาก สามถึงห้า นาที แล้วเช็ดออก ผงถ่านจะเข้าไปในบริเวณที่มีรูขุมขนกว้างแพทย์จะใช้เลเซอร์เข้าไปยิงผงถ่านเหล่านั้น และไปกระตุ้นให้มีการสร้างเนื้อเยื่อบริเวณดังกล่าว ช่วยให้รูขุมขนกระชับ ตื้นขึ้น ใบหน้าเรียบเนียน เลเซอร์ไลโอไลซิส ดูดีตลอดเรือนร่างอย่างปลอดภัย นวัตกรรมใหม่ของการสลายไขมันด้วยเลเซอร์ แก้ปัญหาไขมันสะสม เฉพาะที่ซึ่งลดได้ยาก เช่นไขมันบริเวณคาง ท้องแขน หน้าท้อง เอว ต้นขา น่อง หรือแม้แต่ใบหน้า และบริเวณเล็กๆ เช่น หลังรักแร้ แก้ม เลเซอร์ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวหน้ากระชับ เรียบขึ้น เมโซเทอราพี การฉีดสารละลายที่มีส่วนผสมของวิตามิน กรดอะมิโน เข้าสู่ชั้นใต้ผิวหนัง เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบหมุนเวียนต่างๆในร่างกายเฉพาะจุด เช่น ระบบน้ำเหลือง และระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้การทำงานของเซลล์ผิวหนังบริเวณนั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถแก้ไขข้อบกพร่องของสรีระสัดส่วนของร่างกายเฉพาะที่ ได้แก่ การรักษาผมร่วง การกระชับผิวหน้า ลำคอ และหนังตาจากริ้วรอยความหย่อนยานและจุดด่างดำ การรักษาแผลเป็นชนิดเป็นหลุม จากการกระตุ้นเซลล์เพื่อเร่งการสร้างใยคอลลาเจนใหม่ เสริมผิวบริเวณหลุมให้เต็ม ลดไขมันเฉพาะส่วน และกำจัดเซลลูไลท์โดยไปกีดขวางการสะสมของไขมัน และการสลายไขมันที่สะสมไว้ และช่วยให้ระบบการไหลเวียนดีขึ้น จึงทำให้เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังแข็งแรง ผิวเรียบเนียนขึ้น การกำหนดรูปร่างสัดส่วนของร่างกาย เช่น หน้าท้อง ใต้ท้องแขน และต้นขา เพื่อกระชับผิวหนังที่หย่อนยาน ฟิลเลอร์ส สารเติมเต็มผิว คืนความเปล่งปลั่งเรียบเนียน ย้อนสู่ความเยาว์วัยด้วย skin filler ที่ช่วยเติมเต็มเนื้อผิว หรือคอลลาเจนในส่วนที่ขาดหายไป จากการทำลายของแสงแดด มลภาวะ แผลเป็น หรือจากอายุผิวที่เสื่อมลงตามกาลเวลา ที่เป็นสาเหตุให้ผิวมีริ้วรอย ร่องลึก หรือหลุมแผลเป็นอันไม่พึงประสงค์ ศัลยกรรมความงาม แก้ไขจุดบกพร่อง เสริมบุคลิก โดยแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง ห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานปลอดภัย เสริมจมูก ตัดปีกจมูก เสริมคาง ทำตาสองชั้น ตัดถุงใต้ตา แก้ไขหนังตาตก ลักยิ้ม แก้ไขหูกาง ดึงหน้า ดึงคอ ดึงหน้าผาก เสริมเต้านม ลดขนาดหน้าอก ดูดไขมัน ตัดไขมันหน้าท้อง แก้ไขท้องลาย
ศูนย์ผิวพรรณและความงามกรุงเทพราชาวดี ของเราที่นี่ให้บริการทางด้านการตรวจรักษาโรคผิวหนัง และให้คำปรึกษาทางด้านผิวพรรณรวมถึงการผ่าตัดศัลยกรรมความงามนะครับ ทีมแพทย์ที่นี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็ได้รับการฝึกอบรมและมีประสบการณ์มายาวนาน ทำให้ท่านสบายใจได้ว่าเมื่อมารับการบริการที่นี่แล้ว จะได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องปลอดภัย และมีความเป็นมาตรฐานสากลครับ
ซึ่งบริการทั้งหมดนี้ เพื่อบรรณาการแด่ความงามของคุณสุภาพสตรีเช่นคุณ ศูนย์ผิวพรรณและความงามกรุงเทพราชาวดี ติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ สาม แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด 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 สวยอย่างปลอดภัย มั่นใจด้วยทีมแพทย์